ช่องระครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไพโรธไพศาลวันที่2พฤศจิกายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้ตัวเน้น81เจาะ83 84 85ชุดจับวิน81 345 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไพโรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮงปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระฆังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ